จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อฮีโร่โนหนึ่งแห่งจักรวาล ดี ซี ต้องกอบกู้ศรัทธาที่สูญสิ้นจากผู้คนทั้งโลกด้วยฝีมือของคู่ปรับเก่าตลอดกาลอย่างเล็กลูเทอร์เขาต้องไล่กระทืบกระป๋อมยักษ์กลางเมืองหลวงด้วยทีมแก๊งใหม่สุดเกรียนแถมยังมีตัวละครลับที่แข็งแกร่งพอๆกันกับซูเปอร์แมนโดยที่เจ้าสิ่งนั้นฆ่าไม่ตายนี่คือหนัง ดี ซี เรื่องแรกของเจมส์กันที่เดิมพันทั้งหมดไปกับยุคสมัยใหม่เรื่องราวจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วล่ะก็
โชคดีละกัน
และที่คุณเห็นอยู่นี้คือการเปิดตัวซูเปอร์ฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล ดี ซี ที่เล่นเปิดตัวซะเป็นหยำฉาเลยหลังพ่ายแพ้ซูเปอร์แมนที่ไร้เรี่ยวแรงต้องเรียกผู้ช่วยคนสำคัญของเขานั่นคือน้องหมาที่มีชื่อว่าคริปโตรีบวิ่งเข้ามาลากตัวเจ้านายไปยังฐานทัพลับกลางน้ำแข็งที่นั่นคือสถานที่เดียวที่เขายังมีโอกาสรอดและที่ฐานแห่งนี้นะครับไม่มีมนุษย์อยู่มีเพียงแต่พวกออโตเมทอนที่ไร้ความรู้สึกหน้าที่เดียวมีเพียงแค่ปกป้องซูเปอร์แมนเท่านั้นในขณะที่พาตัวไปยังเตียงรักษาคลิปวิดีโอเก่าๆถูกเปิดขึ้นมาอัตโนมัติภาพของพ่อแม่จากดาวคริปตอนปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเรารักลูกมากกว่าสิ่งใดบ้านของเรากำลังจะถูกทำลายแต่ว่าลูกคือลมหายใจสุดท้ายของเผ่าพันธุ์เราค้นหาดวงดาวทั่วจักรวาลเพื่อให้ลูกได้ใช้ชีวิตอย่างภาคภูมิและดาวดวงนั้นก็คือโลกวิดีโอจบลงแค่นั้นส่วนที่เหลือได้รับความเสียหายตอนที่เดินทางมาถึงโลกในขณะที่ร่างกายของเขากำลังดูดซับพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อฟื้นตัวตามธรรมชาติด้านนอกก็มีมนุษย์กลายพันธุ์เธอชื่อว่าเอนจิเนียร์แอบสะกดรอยตามซูเปอร์แมนมาถึงที่นี่และในขณะที่ร่างกายของเขาฟื้นตัวได้เพียงแค่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซูเปอร์แมนกลับตัดสินใจจะออกไปสู้ต่อทันทีพวกออโตเมตอนก็พยายามห้ามไว้สุดชีวิตว่าตอนร่างสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังแพ้ยับขนาดนี้แล้วนี่แค่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันจะไปเหลือขี้อะไรครับท่านแต่ว่าพี่ซุปเราก็ไม่ฟังคำใดๆทั้งสิ้นลุกขึ้นแล้วก็บินพุ่งออกไปจากฐานลับทันทีในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ที่เมืองเมโทรโพลิสฝ่ายของเล็กลูเทอร์ก็รออยู่ก่อนแล้วและทันทีที่ซูเปอร์แมนปรากฏตัวขึ้นกลางอากาศคำสั่งแรกก็ดังขึ้นจากวิทยุให้สั่งโจมตีทันทีอัลตร้าแมนพุ่งเข้าใส่โจมตีพี่ซุปภายใต้การควบคุมของเล็กลูเทอร์ที่ตอนนี้ไม่ได้แค่รอรับชมแต่ว่าสั่ง combo เองเหมือนกับเล่นเกมร่างกายของหุ่นเหล็กนั้นแข็งแกร่งพอๆกับซูเปอร์แมนแถมเล็กลูเทอร์ยังมีสมองระดับอัจฉริยะที่วางแผนต่อสู้ไว้ถึง สองพันห้าร้อย แผนครอบคลุมทุกสถานการณ์ทุกท่าไม้ตายและทุกจังหวะลมหายใจของซูเปอร์แมนจะชกซ้ายเขาก็สวนด้วยขวาจะยิงเลเซอร์ก็โดนลั่นกระบาลไปทีนึงพอจะสวนกลับก็โดนจับเหวี่ยงลงพื้นสภาพของเขาเนี่ยก็ยับหมาเหมือนเดิมแต่ว่าก็ยังมีแฟนคลับบางส่วนที่เสี่ยงชีวิตเข้ามาช่วยเหลือซึ่งก็แน่นอนครับว่าลูเทอร์มันก็ไม่พลาดที่จะเก็บข้อมูลคนพวกนั้นเอาไว้ในอีกด้านหนึ่งเอนจิเนียร์ก็เจอเข้ากับฐานลับของซูเปอร์แมนแล้วโดยที่ฐานนั้นกำลังจมกลับลงไปใต้ผืนน้ำแข็งลูเทอร์สั่งให้เธอกลับฐานได้เพราะว่าเขาได้สิ่งที่ต้องการแล้วอัลตร้าแมนประกาศว่านี่เป็นการสั่งสอนที่ซูเปอร์แมนมายุ่งกับสงครามของจาฮานเพอร์เป็นชื่อประเทศสมมติในเรื่องนะครับจากนั้นเขาก็บินกลับไปยังฐานผ่านประตูวาร์ปที่เรียกว่า Pocket Universe วันรุ่งขึ้นคลาร์กเคนต์กลับไปทำงานตามปกติเป็นนักข่าวธรรมดาที่คอยรายงานข่าวของซูเปอร์แมน ซึ่งก็คือตัวเขาเองนี่แหละ ในทีวีประธานาธิบดีของโบลิเวียก็ออกมาบอกว่า เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เมื่อวานนี้ และก็บอกอีกว่าที่ทุกอย่างมันปั่นป่วนเนี่ยเป็นเพราะว่าซูเปอร์แมนแทรกแซงเรื่องสงครามระหว่างประเทศ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก ส่วนเล็กลูเทอร์ก็เลยใช้จังหวะนี้นะครับเสนอผลงาน Meta Human ดัดแปลง แล้วก็กองกำลัง Planet Watch พยายามโน้มน้าวให้รัฐบาลเนี่ยจ้างเขาเพื่อกำจัดซูเปอร์แมน แต่ว่าผู้มีอำนาจก็ยังไม่เห็นด้วยสักทีเดียว ถ้ายังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่าซูเปอร์แมนเป็นภัยต่อโลก ก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องทำเรื่องโง่ๆแบบนั้นหรอกนะ ต่อมาเมื่อคลาร์กเคนกลับมาถึงบ้าน เขาอาศัยอยู่กับลูอิสแฟนสาวของเขาที่เป็นนักข่าวเหมือนกัน ลูอิสบอกว่าถ้าเขายังทำข่าวสัมภาษณ์ซูเปอร์แมนบ่อยๆ วันหนึ่งจะถูกคนจับได้ว่าซูเปอร์แมนนี่แหละก็คือเขา อีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีคนบ้าที่ไหนหรอกมาสัมภาษณ์ตัวเองเนี่ย เพราะว่าก็ต้องรู้อยู่แล้วสิว่าจะถามคำถามอะไร คลาร์กก็เลยเสนอว่างั้นให้ลูอิสเนี่ยเป็นคนสัมภาษณ์เขาสิ แต่เมื่อการสัมภาษณ์เริ่มขึ้น ลูอิสได้ถามเกี่ยวกับเรื่องของสงครามที่เป็นประเด็นอยู่ ที่ซูเปอร์แมนไปช่วยประเทศจาฮานเพอร์จากการลุกลานของโบลิเวียว่ามันทำไม่ถูกต้อง เพราะเหมือนกับเขาเนี่ยเป็นตัวแทนของสหรัฐ ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องละเอียดอ่อนแบบนี้ ส่วนพี่คลาร์กก็บอกว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้น เขาแค่ต้องการช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ที่กำลังจะล้มตาย ดูเหมือนว่าความเห็นของทั้งคู่จะไม่ตรงกัน จนกลายเป็นทะเลาะกันขึ้นมาจริงๆ ก่อนที่คลาร์กจะเดินออกไป อีกด้านหนึ่งของโลก เล็กลูเทอร์เดินทางมาถึงแอนตาร์กติกา เพื่อค้นหาปราสาทน้ำแข็งฐานลับของซูเปอร์แมน Engineer บอกว่าฐานมันอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งต้องเจาะลึกระดับหลายร้อยเมตรเลย แต่ว่าลูเทอร์กลับยิ้มมุมปากแล้วก็เดินเข้าไปเฉยๆ เมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้บริเวณนั้น ปราสาทน้ำแข็งก็ปรากฏขึ้นมาทันที จากนั้นประตูก็เปิดออกเองอัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีเฉลยทีหลังนะครับว่าทำไมถึงเข้าไปได้ง่ายขนาดนี้ พอเข้ามาด้านในกลุ่มของลูเทอร์ก็จัดการพวกออโตเมตอนทั้งหมดที่มาขวางทางฆ่ายกเซตเช็ดยกฐานจนไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว แม้แต่เจ้าคริปโตเองก็โดนเล่นงานไปด้วยเหมือนกันจนไม่สามารถทำอะไรได้ ลูเทอร์มาที่นี่เพื่อหาหลักฐานที่จะใช้ใส่ร้ายซูเปอร์แมนต่อหน้ารัฐบาล เขาได้สั่งให้ Engineer แฮกระบบคอมพิวเตอร์ และก็เจอเข้ากับข้อความของพ่อแม่ซูเปอร์แมนที่เคยเปิดให้ในห้องพักฟื้นนะครับ และยิ่งกว่านั้นเธอสามารถกู้ข้อมูลกลับมาได้ทั้งหมด รวมถึงข้อความที่ขาดหายไปที่แม้แต่ซูเปอร์แมนเองก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน ส่วนใครที่สงสัยว่าซูเปอร์แมนไปอยู่ไหนก็คือพี่ลูเทอร์เนี่ยเขาส่งคนไปปล่อยสัตว์ประหลาดน้อยลงแม่น้ำนะครับ ไอ้จิ้งเหลนตัวนี้นี่แหละ ตอนแรกอาจจะดูไม่มีพิษมีภัย แต่ผ่านไปแค่คืนเดียวกลายร่างเป็นก็อดซิลล่าเฉยเลยทำให้ต้องถึงมือพี่ซุปของเราเอามาจัดการอีกแล้ว เปิดตัวด้วยการช่วยน้องหมาไปก่อนหนึ่งกลุ่ม และก็พูดเปิดงานด้วยประโยคเท่ๆ
เฮ้ยเพื่อน มองทางนี้
เขาบินโยกขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วพุ่งกลับลงมาช้อนแกงไปหนึ่งที จากนั้นก็บินไปช่วยคุณป้าโชว์ทำความดี และก็พาไปส่งบนยอดตึกโคตรเท่เลยพี่ชาย สรุปแล้วพี่ซุปเราเนี่ยก็ได้ต่อยไปแค่หมัดเดียวนะครับ แล้วกลุ่มของ Justice Gang ก็ปรากฏตัวขึ้น นำทีมโดย Green Lantern Mister Terrific และก็ Hawkgirl พวกเขาโจมตีด้วยการประสานงานกัน โดยเล็งไปที่ดวงตา Green Lantern ล็อกมือของมันเอาไว้ Hawkgirl เป็นหน่วยแนวหน้าเข้าไปประจันบาน โดยมี Mister Terrific สั่งการอยู่ในแนวหลัง ส่วนซูเปอร์แมนตอนนี้ก็เป็นได้แค่ส่วนเกิน ถึงแม้ว่าจะไม่มีส่วนในการต่อสู้แล้ว แต่เขาก็ช่วยเหลือเด็กน้อยที่เกือบจะโดนลูกหลง รวมถึงช่วยเหลือเจ้ากระรอก แค่นี้ก็หล่อพอแล้ว และเมื่อได้จังหวะ Mister Terrific ส่งโดรนเข้าไปในกระเพาะของเจ้าสัตว์ประหลาด ก่อนจะชี้นิ้วและพูดในใจว่าชิกาดู สร้างความเสียหายจากภายในทำให้ในที่สุดนะครับเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นก็ล้มลงไป และต่อมานะครับแทนที่ผู้คนจะดีใจเฮฉลองกันแต่พวกเขากลับนิ่งเงียบและมองขึ้นไปด้านบนเล็กลูเทอร์กำลังให้สัมภาษณ์ในทีวีเปิดโปงเรื่องของซูเปอร์แมนโดยใช้คลิปวิดีโอข้อความจากพ่อแม่ใจความในนั้นก็คือพูดถึงเนื้อหาส่วนที่เหลือที่กู้คืนมาได้เหตุผลที่ส่งซูเปอร์แมนมาที่นี่เพราะมนุษย์โลกนั้นอ่อนแอต้องการให้ซูเปอร์แมนเนี่ยยึดครองโลกและกำจัดคนที่ขวางทางมีเมียให้มากที่สุดเพื่อสืบทอดยีนของชาวคริปโตเมื่อผู้คนได้ดูคลิปวิดีโอนี้ก็ช็อกไปตามๆกันฝูงชนเกิดความแตกตื่นประธานาธิบดีโบลิเวียอาศัยจังหวะนี้นะครับใส่ร้ายซูเปอร์แมนเข้าไปอีกนะแต่ว่าแท้จริงแล้วเขาก็คือพวกเดียวกันกับเล็กลูเทอร์ทั้งคู่ได้มาเจอกันภายใน Pocket Universe และเขาก็ชมว่าแผนการคลิปเสียงปลอมของลูเทอร์เนี่ยทำได้ดีมากแต่ลูเทอร์บอกว่าไม่ใช่คลิปวิดีโอนี้เป็นของจริงเขาไม่ได้ตัดต่ออะไรกรีนแลนเทิร์นถามซูเปอร์แมนตรงๆว่ามันคือเรื่องจริงหรือเปล่าถ้าใช่ฉันคงต้องจัดการนายลงตรงนี้พี่ซุปของเราเนี่ยก็รีบปฏิเสธทันทีนะครับว่าวิดีโอนั่นมันมีแค่ส่วนเดียวตอนออกเดินทางจากดาวคริปตันเนี่ยวิดีโอบางส่วนเสียหายมันอาจจะโดนตัดต่อก็ได้แต่มิสเตอร์เทริฟิกก็พูดแทรกขึ้นมาวิดีโอนี้มีนักพิสูจน์หลักฐาน ยี่สิบแปด คนยืนยันแล้วว่าของจริงถ้าไม่ชัวร์เนี่ยพวกเขาไม่กล้ายืนยันแน่ๆทันใดนั้นซูเปอร์แมนก็นึกขึ้นมาได้ว่าบ้านกูชิบหายหมดแล้วรีบบินกลับไปที่ปราสาทน้ำแข็งสิ่งที่เจอก็คือซากความพินาศหุ่นออโตเมตอนถูกทำลายเกลี้ยงและคริปโตหมาคู่ใจนั้นหายตัวไปพี่ซุปไม่รอช้าบินพุ่งตรงไปเลย อย่าช้อนหน้าลูเทอร์เหลือเกินบอกว่าอย่าซีเลงเดี๋ยวสลิงแตกนะแต่ลูเทอร์มันก็ยังกวนตีนไม่เลิกยิ้มกลุ้มกลิ่มเหมือนรอจังหวะนี้มานานแล้วโดยมีการอัดวิดีโอเอาไว้ทำให้ตอนนี้นะครับภาพของซูเปอร์แมนที่คนเคยศรัทธากลับกลายเป็นวายร้ายในสายตาชาวโลกไปเรียบร้อยและในคืนนั้นเขาก็หมดแรงที่จะทำอะไรต่ออีกแล้วไม่มีอารมณ์แม้แต่จะไปช่วยเพื่อนๆจัดการสัตว์ประหลาดที่อาละวาดอยู่กลางเมืองจากฮีโร่ของโลกกลายเป็นวายร้ายในสายตาผู้คนแถมหมาสุดที่รักก็ยังหายตัวไปอีกด้วยในตอนนี้มีเพียงแค่ลูอิสเท่านั้นที่ยังคงยืนอยู่เคียงข้างเขาคลาร์กเคนบอกว่าตอนนี้กระทรวงยุติธรรมออกหมายจับเขาแล้วและพรุ่งนี้จะไปมอบตัวเพื่อว่าคริปโตจะอยู่ที่นั่นด้วยเพราะว่ามันตัวคนเดียวเขาทิ้งมันไม่ได้ต่อมานะครับซูเปอร์แมนก็ถูกพาตัวไปยัง Planet Watch ซึ่งมันไม่ใช่หน่วยงานรัฐบาลแต่ว่าเป็นของเล็กลูเทอร์ที่อยู่ภายใน Pocket Universe และเขาก็ได้พบกับ Meta Human ตนหนึ่งอยู่ที่นั่นด้วยมีชื่อว่าโจเซฟหรือในอีกชื่อหนึ่งก็คือ Element Man ที่มีพลังสามารถแปลงร่างตัวเองเป็นธาตุอะไรก็ได้แม้ไม่มีอยู่บนโลกและก็ใช่ครับ Element Man แปลงร่างเป็นธาตุคริปโตไนท์ทำให้ซูเปอร์แมนเนี่ยหมดแรงและล้มลงไปและเมื่อซูเปอร์แมนไม่อยู่โบลิเวียเปิดฉากลุกลานจาฮานเพอร์เต็มรูปแบบลูอิสพยายามหาทางช่วยซูเปอร์แมนแต่ก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลจับตัวเขาไว้ที่ไหนในฝั่งของจิมมี่เพื่อนร่วมงานของเธอดูเหมือนว่าเขาจะได้รับข้อมูลบางอย่างจากสายข่าวว่าเล็กลูเทอร์จับตัวซูเปอร์แมนไว้ที่ Pocket Universe ลูเทอร์พยายามทำทุกอย่างเพื่อโจมตีซูเปอร์แมนของเรานะครับแม้แต่จ้างกองทัพ ไอ โอ ลิงมาพิมพ์ fake news ด่าพี่ซุปของเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยคริปโตเองก็ถูกจับไว้ที่นี่ด้วยลูเทอร์กำลังสแกนสมองแล้วก็คิดจะจับมาทำฉลองเป็นหมาย่างในภายหลังที่นี่คือคุกลับของรัฐบาลและก็จะเป็นที่คุมขังซูเปอร์แมนด้วยเช่นกันโดยมีโจเซฟคอยเฝ้ากวดพลังเขาเอาไว้และที่เขาต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่าลูกของเขาเนี่ยก็ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ด้วยส่วนจิมมี่ก็มาแอบเจอกับสายข่าวของเขา นั่นก็คือแฟนของเล็กลูเทอร์นั่นเอง ที่เธอเนี่ยทนพฤติกรรมไม่ไหวแล้ว แต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะเลิก เพราะว่าแฟนเก่าทุกๆคนของลูเทอร์เนี่ยถูกจับเข้าคุกใน Pocket Universe หมดเลย ในอีกด้านหนึ่งลูอิสได้มาขอความช่วยเหลือจากกลุ่มฮีโร่ Justice Gang โดยเธอบอกว่าซูเปอร์แมนถูกจับอยู่ใน Pocket Universe แต่ทุกคนกลับเข้าใจว่าซูเปอร์แมนถูกรัฐบาลจับตัวเอาไว้ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยุ่งกับเรื่องพวกนี้ เพราะว่ากฎข้อหนึ่งของฮีโร่คือจะไม่ยุ่งกับเรื่องการเมือง หรือเกี่ยวกับความมั่นคง แต่ว่ามิสเตอร์เทริฟิกนั้นเชื่อคำพูดของลูอิส เพราะว่าเขาได้ใส่ จี พี เอส ติดตามไปในเลือดของฮีโร่ทุกคน และสัญญาณของซูเปอร์แมนเนี่ยได้ขาดหายไปในบริเวณฐานทัพเก่า จึงเป็นไปได้ว่าจะถูกพาไปยังอีกมิติหนึ่ง เขาจึงร่วมมือกันกับลูอิสเพื่อไปช่วยเหลือซูเปอร์แมน ในวันต่อมาลูเทอร์ก็กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับหนึ่งในแฟนคลับของซูเปอร์แมน ใช่ครับ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับพี่ซุปเนี่ยลูเทอร์มันลากตัวมาหมดเลยนะ และมันก็ยื่นข้อเสนอให้กับซูเปอร์แมนตอบคำถามทุกอย่างที่มันอยากรู้ แต่เมื่อพี่ซุปตอบอะไรไม่ได้ ลูเทอร์ก็จัดการยิงชายคนนั้นทิ้งทันที ซึ่งแม้แต่เอลิเมนต์แมนเองก็ยังรู้สึกเสียใจที่แฟนคลับคนนั้นต้องตายแบบไร้ค่า แค่เพียงเพราะว่าเขารักและศรัทธาในตัวของซูเปอร์แมน ตัดภาพไปที่มิสเตอร์เทริฟิกเมื่อพี่แกมาถึงยังฐานทัพเก่า ยานก็ลงจอด และเขาก็ลงมาแบบมานิ่งๆ ไม่สุงสิงกับใคร พวกทหารก็บอกว่าให้แกกลับไปที่นี่มันพื้นที่ส่วนบุคคล แต่ใครจะสนล่ะ เปิดการทำงานของ จี พี เอส และพบเห็น ดี เอ็น เอ ของซูเปอร์แมนมุ่งหน้าไปทางนั้น ทหารขอเตือนแกเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าไม่หยุดกูยิง พี่เทอริฟิกเองก็จะพูดแบบนั้นเหมือนกัน ไม่ทันขาดคำกระสุนก็พุ่งเข้ามา พี่แกก็เปิดใช้งาน barrier แล้วก็กระโดดหลบตีลังกาไปช้อนหน้าคนแรกแบบไม่เกรงใจ ส่วนที่เหลือคือไฮไลท์ความบันเทิง โดยมีพวกออฟโจมตีพวกทหารรอบๆตัว ทั้งพื้นดินและบนอากาศมาเป็นการโจมตีแบบดิจิตอลเหมือนกับของวิเศษของโดเรมอน ลูอิสช่วยได้เพียงแค่อ้าปากค้าง ก่อนจะลอยตัวขึ้นไปข้างบน และกระโดดลงมาดีดเหมือนลูกแก้วล่วงไปอีกสี่ตัว จบแล้วครับ และมันก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆด้วย มี Pocket Universe อยู่ที่นี่ เป็นฝีมือของลูเทอร์ เขาจึงเริ่มทำการแฮกระบบเพื่อจะเข้าไปข้างใน ไม่นานนักก็สามารถเข้าไปข้างในได้สำเร็จ แล้วก็พบว่ามันไม่มีแม้แต่ทางจะเดินไป มิสเตอร์เทริฟิกจึงส่งโดรนของเขาเนี่ยออกไปสำรวจเพื่อหาตัวของซูเปอร์แมน ส่วนในด้านของซูเปอร์แมนตอนนี้โจเซฟก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาทำอยู่ และได้เห็นความโหดร้ายของลูเทอร์ จึงถามซูเปอร์แมนว่าสามารถช่วยลูกของเขาได้จริงๆใช่ไหม และเมื่อซูเปอร์แมนรับปากนะครับ เขาก็เลยเปลี่ยนร่างกลับเป็นปกติทำให้แร่คริปโตไนท์หายไปซูเปอร์แมนก็เริ่มที่จะขยับตัวได้ แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถฟื้นตัวได้เต็มที่ เพราะว่าต้องการแสงอาทิตย์ และภายในนี้เนี่ยมันก็ไม่มีดวงอาทิตย์ด้วย แต่ว่าโจเซฟสามารถทำบางสิ่งบางอย่างที่ใกล้เคียงกับดวงอาทิตย์ได้ โดยเปลี่ยนร่างกายเป็นแร่ธาตุบางอย่าง ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของดวงอาทิตย์ทำให้มีแสงสว่างจ้าเกิดขึ้นที่คุกแห่งนั้น ส่งผลให้ซูเปอร์แมนนะครับก็ฟื้นฟูร่างกายจนกลับมาได้ รีบทำลายคุกและเข้าไปช่วยเหลือลูกของโจเซฟ แต่ว่าโจเซฟไม่สามารถอุ้มลูกของตัวเองได้นะครับ เพราะว่าเขาแปลงร่างอยู่ จากนั้นซูเปอร์แมนก็รีบไปช่วยเจ้าคริปโต และมันก็กระโดดกอดเขาด้วยความดีใจ เป็นจังหวะเดียวกับที่มิสเตอร์เทริฟิกเริ่มออกตามหาซูเปอร์แมน และประตูของ Pocket Universe ก็กำลังจะปิดลง พวกทหารยามก็รีบเข้ามาจะจับตัวเขา การต่อสู้จึงเกิดขึ้น เขาต้องสู้ไปด้วย และปกป้องเด็กน้อยไปด้วย การเอาชนะทหารยามไม่ใช่เรื่องยากสำหรับซูเปอร์แมน แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ยากกว่าก็คือ เขากำลังจะถูกดูดเข้าไปในหลุมดำนี่แหละ โดยมีโจเซฟเนี่ยก็รีบเข้ามาช่วยอีกคน แต่ว่าก็ยังต้านแรงดึงดูดของหลุมดำไม่ไหว ซูเปอร์แมนจึงต้องใช้ลมหายใจหอมสดชื่นเป่าเข้าไปเพื่อให้เกิดแรงดัน จนในที่สุดเขาก็หลุดออกมาจากหลุมดำได้สำเร็จ และพบกับโดรนของมิสเตอร์เทอริฟิกพอดี จึงรีบนำทางพวกเขามายังประตูมิติที่กำลังจะปิดลง และสุดท้ายนะครับพวกเขาทั้งหมดก็สามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัย พวกเขาแยกทางกันตรงนั้นมิสเตอร์เทอริฟิกจะอยู่ที่นี่ต่อเพื่อทำลายประตูมิติทิ้ง โจเซฟกลับไปอยู่กับครอบครัว ส่วนซูเปอร์แมนยังติดพิษจากคริปโตไนท์จึงต้องใช้เวลารักษาตัวประมาณวันสองวัน ลูเทอร์ตอนนี้ก็หัวร้อนเอามากๆ พานคนอื่นไปทั่ว และพูดจาไม่ดีกับแฟนตัวเอง พร้อมกับทำร้ายเธอ จนอีฟเนี่ยทนไม่ไหวแล้ว เธอจึงติดต่อไปหาจิมมี่ และบอกว่ามีหลักฐานทั้งหมดที่จะเปิดโปงลูเทอร์ แต่ว่าในจังหวะนั้นเองเธอก็ถูกจับได้เสียก่อนนะครับ โชคดีที่ว่าอีฟสามารถกดส่งหลักฐานทั้งหมดไปได้ทันเวลา และเมื่อจิมมี่เปิดดูนะครับเขาก็ต้องอุทานว่าอีหยังวะเนี่ยมันมีแต่รูปส่วนตัวทั้งนั้นเลย ลูอิสพาคลาร์กเคนกลับมารักษาตัวที่บ้านเกิดอยู่กับพ่อแม่ แล้วเธอก็ได้รับโทรศัพท์จากจิมมี่ เขาได้ส่งรูปภาพของอีฟทั้งหมดให้กับลูอิสดู จนทำให้เธอเริ่มเอะใจอะไรบางอย่างได้กับรูปพวกนี้ ลูเทอร์ที่เริ่มจะหัวร้อน สั่งให้เปิดประตูมิติครั้งเพื่อรอให้ซูเปอร์แมนออกมาทำให้แม้แต่มิสเตอร์เทอริฟิกเองในตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะปิดประตูได้แล้วรอยแยกมิติเกิดขึ้นบนโลก มันกำลังลุกลามเข้าสู่เมืองใหญ่ เช้าวันรุ่งขึ้น แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องเข้ามา คลาร์กเคนก็ฟื้นตัว โดยมีเจ้าคริปโตเนี่ยเฝ้าอยู่ไม่ห่างเลยล่ะครับจากนั้นคลาร์กก็มานั่งข้างนอกกับพ่อของเขา และพูดถึงเรื่องที่ไม่สบายใจ ถึงข้อความที่พ่อแม่ส่งมา เขาไม่เคยได้ยินช่วงครึ่งหลังมาก่อน ว่าจริงๆแล้วพ่อแม่ส่งเขามาที่นี่เพื่อให้ทำร้ายผู้คน แต่พ่อก็บอกว่าพ่อแม่ไม่ได้มีหน้าที่ไว้บอกลูก ว่าเขาควรเป็นอะไร พ่อแม่ก็เพียงแค่ให้เครื่องมือเพื่อช่วยลูก ให้สามารถคิดทุกอย่างได้ด้วยตัวของลูกเอง การกระทำต่างหากที่จะเป็นตัวกำหนดว่าเราเป็นใคร จากนั้นพ่อก็ร้องไห้ออกมานะครับ เพราะว่าเขาเองก็เป็นเพียงแค่พ่อบุญธรรม คงจะสอนได้เพียงเท่านี้ แล้วแม่ก็มาเรียกให้เข้าไปดูทีวี ว่าโบลิเวียได้ส่งกำลังทหารเพื่อเข้าไปบุกจาฮานเพออีกครั้ง คนจากชุมชนยังคงยืนหยัดด้วยความหวังอันน้อยนิด และความหวังของพวกเขาก็คือซูเปอร์แมนธงผืนนั้น สัญลักษณ์หนึ่งเดียวได้ถูกชูขึ้น แม้ว่าคนทั้งโลกในตอนนี้จะมองว่าเขาเป็นผู้ร้าย แต่สำหรับจาฮานเพอเขาคือฮีโร่ที่นั่นเสมอมาไม่เปลี่ยนแปลง คลาร์กเองก็กำลังจะบินไปที่นั่น แต่มิสเตอร์เทอริฟิกก็ติดต่อเข้ามาเพื่อบอกว่าให้รีบมาที่นี่ด่วน เพราะว่ารอยแยกกำลังลามไปยังเมืองหลวง ถ้าไม่หยุดยั้งรอยแยก แม้แต่โลกเองก็จะไม่เหลือ ภายในเมืองผู้คนเริ่มทำการอพยพ ส่วนลูอิสก็แกะข้อความจากรูปภาพของอีฟได้แล้ว เมื่อนำรูปทั้งหมดมาประติดประต่อกัน พบว่ามันคือหลักฐานชิ้นสำคัญ เกี่ยวกับข้อตกลงลับของลูเทอร์ ที่จะแบ่งจาฮานเพอร์กับโบลิเวีย ถ้าหากว่าบุกสำเร็จลูเทอร์ต้องการตั้งตัวเองเป็นกษัตริย์รอยแยกมาถึงใจกลางเมือง ตึกกำลังจะถล่ม ผู้เคราะห์ร้ายรายหนึ่ง เธอไม่สามารถขับรถหนีได้ทัน แต่ในวินาทีนั้นซูเปอร์แมนก็ปรากฏตัวขึ้น และช่วยเหลือเธอไว้ได้ทันเวลาพอดีมิสเตอร์เทอริฟิกบอกว่ามันมีโค้ดที่จะหยุดการทำงานของรอยแยกได้หรืออีกทางก็คือไปหาตัวลูเทอร์แล้วหยุดมัน แต่แล้วนะครับพวกเขาก็ถูกโจมตีจากอัลตร้าแมนและก็เอนจิเนียร์มิสเตอร์เทอริฟิกอาศัยจังหวะนั้นแกล้งหลับไปก่อนจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวมาก เหลือเพียงแค่ซูเปอร์แมนต้องรับมือกับสองคนนั้นด้วยตัวคนเดียว ทีแรกก็ดูเหมือนว่าจะพอสู้ไหว แต่ด้วยความใจอ่อนเปิดช่องว่างจึงโดนโจมตีทีเผลอ จากนั้นก็โดนในสองคนนี้เนี่ย solo combo ไปอีกชุดใหญ่เลย แล้วเอนจิเนียร์ก็ใช้สสารพลังของเธอนะครับเข้าไปในร่างกายของซูเปอร์แมนเพื่อหยุดระบบหายใจ ลูเทอร์ก็ยิ้มเหมือนว่ากูชนะแล้ว จึงได้ส่งสัญญาณไปที่โบลิเวีย ให้เริ่มการโจมตีได้เลย ตัดกลับมาที่ซูเปอร์แมนเขาก็ได้บินขึ้นไปบนท้องฟ้า โดยสองตัวนี้เนี่ยก็ต้องตามขึ้นไปด้วยนะครับเพื่อพยายามหยุดยั้งแต่ว่าหยุดอีท่าไหนก็ไม่รู้นะมาโผล่อีกทีกลางอวกาศเลยต่อจากนั้นเขาก็ทิ้งตัวลงมาด้วยแรงโน้มถ่วงท่าหัวโหม่งโลก และเมื่อตกลงมาถึงพื้นก็ทำให้ Engineer เนี่ยหมดสติไป สสารของเธอค่อยๆออกมาจากตัวของซูเปอร์แมน แต่ว่าอัลตร้าแมนนั้นยังไม่ตาย เขาได้ถอดหมวกออก เผยให้เห็นใบหน้าชัดๆ ที่เหมือนกับซูเปอร์แมนเป๊ะเลย ใช่แหละครับ เขาคือร่างโคลนนั่นเอง ซึ่งก็มี ดี เอ็น เอ เหมือนกันเลย และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ลูเทอร์สามารถเข้าไปในปราสาทน้ำแข็งของซูเปอร์แมนได้ จากนั้นอัลตร้าแมนมันก็เปิดก่อนได้ปูดใช้สูตรดวงตาเลเซอร์เลย ก่อนจะเข้าไป combo มาอีกเป็นชุด ซึ่งคนสั่ง combo เนี่ยก็คือลูเทอร์นะครับ ส่วนในด้านของจาฮันเพอร์ทั้งสองฝั่งก็เปิดฉากต่อสู้กัน แน่นอนว่าพวกชาวบ้านก็ไม่สามารถสู้อะไรกับพวกทหารได้อยู่แล้ว สถานการณ์ชิบหายไปหมดทุกคนวิ่งหนีเอาตัวรอด ในฝั่งของซูเปอร์แมนเองก็ไม่ว่างที่จะไปช่วย ขอโทษด้วยนะ พี่ยังเอาตัวไม่รอดเลยตอนนี้เนี่ย เด็กน้อยยังคงมีความหวัง ยืนหยัดชูธงขึ้นมาร้องเรียกแต่ชื่อของซูเปอร์แมน แต่คนที่ปรากฏตัวขึ้นมาไม่ใช่ซูเปอร์แมน เขาคือกรีนแลนเทิร์นพูดว่าขอโทษด้วยนะเด็กน้อยที่ซูเปอร์แมนมาไม่ได้ แต่ว่าได้ตัวเจ๋งกว่ามาแทน โดยพี่แกก็แทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ใช้พลังแห่งความรักและ fuck you เท่านั้น เดินหมุนตัวแบบชิวๆไปหนึ่งที แล้วก็เรียบร้อย พร้อมกับเอเลเมนต์แมนที่มาด้วย ส่วนฮอกเกิลเธอก็บุกไปจับตัวประธานาธิบดี ถ้าเป็นหนังฮีโร่ทั่วไปเนี่ยมันก็คงไม่ตายนะครับ แต่นี่มันเป็นหนัง ดี ซี ที่เจมส์กันกำกับไง ก็เลยไม่เหลือเลยทีนี้ไปเกิดใหม่ที่ต่างโลกซูเปอร์แมนในตอนนี้ต้องรับมือกับอัลตร้าแมนด้วยการออกคำสั่งของลูเทอร์ทำให้เขาเนี่ยสู้ไม่ได้เลย ในจังหวะนี้จึงได้เรียกคริปโตให้เข้ามาช่วยเหลือ โดยบอกให้น้องหมาของเขาไปทำลายโดรนพวกนั้น เพราะว่ามันเป็นตัวถ่ายทอดสดภาพเหตุการณ์ต่างๆไปยังลูเทอร์ คริปโตจึงไล่สวบโดรนพวกนั้นจนหมด ทำให้ลูเทอร์ก็ไม่สามารถสั่งการอะไรได้อีกแล้ว ไม่กี่นาทีต่อมาพวกหน่วย Planet Watch ก็มาถึง เขาจึงบินขึ้นไปรับมือกับพวกนั้น ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับ ใช้แสงเลเซอร์นี่แหละหมุนตัวเป็นลูกข่างเป่ากระจายหมดเลย อัลตร้าแมนยังคงตามตื้อไม่เลิก ทั้งสองคนไล่บวกกันต่อซูเปอร์แมนได้ผลักอัลตร้าแมนไปที่ซากตึกที่กำลังร่วงหล่นลงมา ทำให้ตัวของเขาเนี่ยถูกดูดเข้าไปในหลุมดำในที่สุด ส่วนมิสเตอร์เทริฟิกก็เพิ่งจะโผล่มาได้นะครับ ตอนที่เขาสู้กันเนี่ยพี่หายไปทั้งเรื่องเลย ได้บอกกับซูเปอร์แมนว่าต้องรีบไปหาลูเทอร์ต่อ มันไม่ใช่เวลามาเล่นนะ
โหดขนาดนี้ยังเรียกว่าเล่นอีกเหรอ
ส่วนลูเทอร์ก็ตั้งใจจะเปิดประตูมิติทิ้งไว้ เพื่อให้โลกล่มสลาย และเขาจะหนีกลับเข้าไปใน Pocket Universe โชคดีที่ว่าซูเปอร์แมนเนี่ยมาถึงได้ทันเวลาพอดี มิสเตอร์เทริฟิกรีบปิดระบบการทำงานของประตูมิติ ส่วนคริปโตก็เข้าไปทะเลาะกับบักลูเทอร์อยู่ เพราะว่ามันคิดจะทำเขาเป็นหมาย่าง ในทีวีลูอิสก็ได้ลงข่าวเปิดโปงแผนการของลูเทอร์ทั้งหมด ในอีกด้านหนึ่ง สงครามที่จาฮันเพอร์ก็จบลงแล้ว ลูเทอร์ถูกจับเข้าคุกไปเป็นพ่อบ้านรอออกรายการกันละครั้งหนึ่ง ส่วนซูเปอร์แมนก็เข้าไปจูบกับลูอิสหนึ่งบวบ จากนั้นเขาก็กลับไปที่ปราสาทน้ำแข็งเพื่อรักษาตัว พวกออโตเมตอนเนี่ยก็ได้รับการซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วนะครับ และอีกหนึ่งคนที่เพิ่งกลับมาถึงบ้าน เธอก็คือซูเปอร์เกิร์ลเจ้าของที่แท้จริงของคริปโต เป็นลูกพี่ลูกน้องกับซูเปอร์แมน และการรักษาตัวในครั้งนี้ก็ไม่เหมือนครั้งไหน วิดีโอพ่อแม่ที่ถูกเปิดขึ้น คือพ่อแม่ในโลกมนุษย์ที่เลี้ยงดูเขาให้เติบโตมานั่นเอง ผู้ที่เลี้ยงดูเขาด้วยความรัก ผู้ที่สอนให้รู้ว่าพลัง ไม่ใช่สิ่งสำคัญเท่ากับหัวใจซูเปอร์แมนได้เลือกเส้นทางเดินของเขาแล้ว ว่าเขาจะเป็นใคร คนที่ใช้พลังเพื่อปกป้อง ไม่ใช่ทำลาย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามช่องผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย